การเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวไม้ดอกไม้ประดับ นับเป็นกระบวนการสำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปริมาณและคุณภาพของผลผลิต ในการเก็บเกี่ยวไม้ดอก เกษตรกรจะต้องเก็บเกี่ยวตามระยะเวลาที่เหมาะสม และใช้อุปกรณ์ เช่น มีดหรือกรรไกร ที่มีความคมและสะอาด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคในช่วงการเก็บเกี่ยวด้วย หลังการเก็บเกี่ยว หากต้องการเก็บรักษาไม้ดอก ควรใช้วิธีเก็บแบบแห้ง คือ ไม่ต้องแช่ก้านดอกในน้ำ แต่หากต้องการจะนำไปส่งขาย ควรแช่ก้านดอกในน้ำหรือสารเคมีทันที แล้วนำไปเก็บรักษาในห้องเย็น ที่มีลมเย็น อุณหภูมิประมาณ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส เป่าเพื่อลดความร้อนที่ติดมาจากแปลง ซึ่งจะช่วยลดอัตราการหายใจ และอัตราการคายน้ำ ทำให้ดอกไม้มีอายุการเก็บรักษาได้นานขึ้น ควรเปลี่ยนน้ำในภาชนะทุกวัน หรือหากใช้สารเคมี ก็ควรเปลี่ยนสารเคมีใหม่ทุก ห้าถึงเจ็ด วัน และหากดอกไม้มีปริมาณมาก ควรเปลี่ยนสารเคมีใหม่ทุก สาม วัน การแช่ก้านดอกในสารละลายระยะหนึ่ง ก่อนนำไปปักแจกันในน้ำเปล่านี้เรียกว่า พาวซิ่ง สารเคมีที่ใช้ในการพาวซิ่ง ก่อนและหลังการขนส่ง จะประกอบไปด้วย หนึ่ง น้ำตาลซูโครสที่เป็นแหล่งพลังงาน สอง เงินไนเตรตและเกลือ เอทไฮดรอกซิควิโนลีน เป็นสารป้องกันกำจัดจุลินทรีย์ สาม เงินไทโอซัลเฟต ช่วยระงับการสังเคราะห์แสง และยับยั้งกิจกรรมของเอทิลีน สี่ ไซโตไคนิน เช่น บี เอ และ พี บี เอ ช่วยป้องกันการเหลืองของใบ และป้องกันการเกิดอาการสะท้านหนาว ห้า กรดจิบเบอริลิก อาจจะใช้เพื่อระงับการเหลืองของใบ และเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตบางชนิดเช่น สารต้านออกซิน และสารยับยั้งการขนย้ายออกซิเจนในต้นพืช ใช้เพื่อป้องกันการโค้งงอของช่อดอกหรือก้านดอก และยังมีการใช้ วัน เอ็ม ซี พี ร่วมด้วย เพื่อยืดอายุการใช้งานของดอกไม้ สำหรับดอกไม้ที่ตัดในระยะตูม เมื่อขนส่งถึงปลายทางแล้ว ควรใช้สารเคมีช่วยเร่งให้ดอกบาน เพื่อปรับปรุงคุณภาพการบานของดอกไม้ให้ดีขึ้น ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพและอายุการใช้งานของดอกไม้ ปัจจัยแรกคือพันธุ์ดอกไม้ที่มีอายุการใช้งานนาน มักจะมีอายุการบานของดอกบนต้นนาน ซึ่งการปรับปรุงพันธุ์ไม้ดอก จะคำนึงถึงอายุการใช้งานหลังการเก็บเกี่ยวด้วย ปัจจัยที่สองคือแสง เพราะความเข้มของแสงมีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการสังเคราะห์แสง เมื่อมีการใช้สารยืดอายุการใช้งานดอกไม้ ที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลกลูโคสหรือซูโครส จะช่วยให้ดอกไม้ได้รับน้ำตาล และส่งผลให้สามารถรักษาสีและคุณภาพของดอกได้ ปัจจัยที่สามคืออุณหภูมิ ดอกไม้ที่ปลูกในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูง จะมีอัตราการหายใจสูง และมีการใช้สารอาหารมากขึ้น จึงเหลือสารอาหารอยู่ในช่อดอกน้อยลง อัตราการสูญเสียน้ำจะสูงขึ้น อายุการใช้งานของดอกไม้จึงสั้นลง ปัจจัยที่สี่คือปุ๋ย การได้รับธาตุอาหารที่ไม่เหมาะสม จะส่งผลต่ออายุการใช้งานของดอกไม้ เช่น การใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไป จะทำให้ดอกไม้อ่อนแอและมีอายุการใช้งานสั้น นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่น การให้น้ำ ความชื้นสัมผัสในอากาศ การควบคุมศัตรูพืช และมลพิษในอากาศ เช่น ก๊าซเอทิลีน ที่เกิดขึ้นเมื่อพืชมีการถ่ายละอองเกสร หรือมีดอกไม้เน่าเสียในโรงเรือน หรือมีการเผาเศษใบไม้และขยะเป็นต้น หลังการเก็บเกี่ยว อุณหภูมิถือเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของดอกไม้ ดังนั้น หลังจากตัดดอกไม้แล้ว จึงควรรีบนำเข้าสู่ห้องเย็น ดอกไม้แต่ละชนิดจะต้องการอุณหภูมิในการเก็บรักษาที่ต่างกัน เช่น ดอกไม้เมืองร้อน มักจะอ่อนแอต่ออุณหภูมิต่ำ จึงควรเก็บรักษาที่อุณหภูมิประมาณ แปดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส เพื่อให้ดอกมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น การขนส่งดอกไม้เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญเช่นกัน หากขนส่งในระยะใกล้ เกษตรกรอาจจะใส่ดอกไม้ในภาชนะบรรจุ และแช่ในน้ำหรือสารเคมี โดยวางช่อดอกในแนวตั้ง แล้วใช้กระดาษสีขาว หรือแผ่นพลาสติกห่อหรือพันช่อดอก ใช้เชือกมัดหลวมๆ กระดาษที่ใช้ห่อต้องไม่ดูดซึมน้ำ เพราะจะทำให้ดอกไม้เหี่ยวเร็ว แต่หากเป็นการขนส่งในระยะทางไกล เกษตรกรควรบรรจุดอกไม้ลงในกล่องกระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีความยาวของกล่อง ยาวกว่าความยาวของช่อดอกเพียงเล็กน้อย และควรมีกระดาษหรือแผ่นพลาสติกรองที่พื้นกล่องด้วย เมื่อบรรจุดอกไม้ลงในกล่องแล้ว ควรนำไปเก็บรักษาไว้ในห้องเย็นระหว่างรอการขนส่ง ซึ่งการขนส่งควรเป็นรถห้องเย็น แต่หากไม่มีรถห้องเย็น ก็ควรขนส่งในเวลากลางคืน ปัจจุบันการจัดส่งสินค้าประเภทต้นไม้และดอกไม้ ผ่านทางระบบไปรษณีย์หรือบริษัทขนส่ง มีความนิยมมากขึ้น ซึ่งมีข้อควรระมัดระวังในการจัดส่งสินค้าประเภทนี้ คือ หนึ่ง ควรวางแผนบรรจุหีบห่อต้นไม้และดอกไม้สำหรับการขนส่งที่ใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบ ชั่วโมง เพื่อช่วยให้สินค้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากที่สุด สอง การยึดหรือบรรจุดอกไม้ในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม ก่อนการบรรจุหรือจัดวางลงในกล่องไปรษณีย์จะช่วยลดความเสียหายจากการเคลื่อนย้าย สาม หลีกเลี่ยงการจัดส่งสินค้าในช่วงที่มีวันหยุดยาวหรือติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สี่ ควรติดเทปปิดทุกรอยต่อบริเวณฝากล่องให้เรียบร้อย ห้า ควรติดรายละเอียดเกี่ยวกับผู้รับและผู้ส่งให้ครบถ้วน บนกล่องด้านที่ใหญ่ที่สุด เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดส่ง เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดการสูญเสียในขั้นตอนของการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว และการขนส่งได้แล้ว